สวัสดีจ้า ยายเอ็มหลานดกจ้า จะพามากินแผนสูงเด้อจ้า มื้อนี้ นี่ จะมาถ่าย ยืนถ่ายดีๆ จับ มาจ้า ยายเอ็มกินแผนสูงจ้า มื้อนี้ ลุ้นกับยายเอ็มเด้อจ้า ยายเอ็มสิหมานบ่หมาน โอ้โห ไข่ อันนี้อยู่ป่า โอ้โห ถืกบ่เนาะ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง โอ้โอ้โอ้ ยายเอ็มก็บ่ชินกับอันแหย่ไข่ปานใดเด้อพี่น้อง มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่จะได้จะบ่ถืกสวิงนะ ลอดทงจ้า
แม่มดมด
ไอ้ตาจับกล้องให้กับบ้ากับหลาน สูงแฮงจ้ะ โอ้ย สิมาแล้วบ่มาผิด โอ๊ย บ่ได้ก็ครบพี่น้องเอ้ย
แม่ใส่หมดบ่ อยู่ในหัวแม่
สิไปกินนำเพิ่นบ่เนาะมื้อนี้ สูงแฮง
เอาไปรอรับปะวะ
มีอยู่หลาย มันเอาบ่ถืกกันสวิงพี่น้องเอ้ย ตาเพิ่นก็บ่ถึง
หัวแม่ เก็บไข่ก่อน
เนี่ยพี่น้องมันค้างงาใหม่ เดี๋ยวตกห้ามเพิ่น มันจับไปก่อน
เก็บใส่ก่อน
ลุกลุกลุก ได้อยู่พี่น้องบ่หลายนี่เบิ่งแน่นี่ มันสูงแฮง บ่เก่งคือเพิ่นจ้ะพี่น้อง ลุ้นกับยายเอ็มว่าจะมาหากินหยังน้อจ้ะ ซุมื้อซุเว็นจ้ะ มีหลายฮังอยู่
โอ้ย มันกันหลาย มันกันหลาย
มาจ้า จ้า มาลุ้น มาลุ้นกับยายเอ็มเบิ่งนี่ เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นฮังสองพี่น้อง ว่าท่านอะ อันนี้แหละจ้ะ สิมีบ่มี เดี๋ยวยายเอ็มถ่ายตาแย่ เอาตาแย่จ้า เปลี่ยนกันแย่เนาะพี่น้อง มาสูงแฮง โอ้ย อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นลูก อย่าเฮ็ดเด้ แย่บ่ฮังนี่ เมืองตานี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง หลายฮังอยู่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะ นี่ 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 ยายเอ็มก็บ่เก่งเรื่องอันนี้ปานใดเนาะจ้ะ ตาก็ส่ำยายเอ็มคือกันแหละ ตาก็ได้ มันสูงแฮง อันยายเอ็มเอาบ่ถึงเลย ให้ตาแย่ เปลี่ยนกัน สิมีไข่หรือบ่มีไข่ ลุ้นเบิ่งพี่น้อง บ่ถืก เอาบ่ถืก สวิงบ่ถืกหยังวะ บ่ถืกรอบเบิ่งได้พี่น้อง คู่เราก็อย่าไป เพราะว่าอะไรมัน อันนี้มันบ่ใส่ปลาย มันจังว่ามันบ่ถืกแย่ไป มันก็ลงบ่ถืกสวิง บ่เคยแย่ไข่มดแดง พี่น้องเอ้ย คลิปแรกแล้วนี่ มันบ่จ้านี่ บ่ถืกฮัง บ่ถืกสวิง บ่ถืกสวิง แย่ลงไป ยังว่ามันผูกวางปลายมันนะ พอดีปลายแย่นะ เถียงกันเลยพี่น้อง มีอยู่จ้ะ ไข่นั่นก็คู่โลกกับขบโลกขี้ดินเต็มอยู่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ มึงที่ละจ้ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่บัดนี้ตาก็เฮ็ดบ่ได้ เนี่ยว่าเพิ่นเฮ็ดอันนี้ให้ยายเอ็มก็เฮ็ดบ่ได้ โอ้ย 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 บ่ถืกฮอดสวิงนะ
บ่ได้ เพราะอันเดียวมีแต่หมด
เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ ผูกวางยังว่าปลายมันยังว่า อย่าเข้าไปลูก มดแดงหลาย บ่ลงแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ่น เออ ยับขึ้นไปอีก แง่ไหม แม่เป้งก็หลายพี่น้องนี่ มันบ่ถืกสวิง เห็นบ่จ้านี่ คูลงโขบๆ อยู่ขี้ดินเต็มหมดเลยลูก อันฮังสูงก็มีพี่น้องเอ้ย มันหักสูงโพด สิไปตายได้กินอยู่หรอพี่น้องนี่ เออ เออ แย่กันสารตา บ่คนแย่พี่น้องเอ้ยพุ่น ค่อยๆ ตา ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
เออ ไข่มดแดงเหี่ยกันเลย
เออ ค่อยๆ
ไข่มดแดงเลยนะ
จิตแผนสูงพี่น้อง มากับตาจ้ะ เปลี่ยนกันแย่ ยายเอ็มเนี่ย แย่บ่ถึง ให้ตาแย่ให้ ฮังใต้ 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 นี่นะ ฮังตัวนั้น ตัวใต้นะ ตากะตาบ่ดี ยายเอ็มกับ จับกันกับตา พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ แต่อย่าคุงเอาเนาะจ้ะ ค่อยๆ ค่อยๆ ไข่เบิดแหละ ไข่คือกันนะพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่น มีแต่ไข่ใหญ่ ยายเอ็มบ่เคยแย่จักเทื่อ
แม่ว่าไม่ให้ต้นนี้ให้ดูเลยนะ
เพราะว่ายายเอ็มปีนี้นี่แหละครั้งแรกของยายเอ็ม เรื่องอันแผนสูงนี่ยายเอ็มบ่เคยปานใดเนาะพี่น้อง เห็นบ่จ้านี่ เห็นบ่จ้านี่ นี่เด้ฮังนี่ นี่ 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 ฮังนี่ ฮังต่ำนี่ นี่หน่อย มันมีเบิดแล้วค่ะ มีนี่ ผู้ใดแย่เป็นบอกยายเอ็มแหน่ เฮ็ดจั่งใดหมูแดงจั่งสิบ่ขบนะพี่น้อง เบิ่งแหน่ยายเอ็มนี่ อาจารย์ละตา เออ ตาเขายายเอ็มกับบ่ซีดคือกันกับยายเอ็ม บ่มีลายเลยว่ามาหาอัน พากันมาหากินจ้ะ จ้ะ
แม่ นี่หมากหัวแม่น่ะ
เด้อพี่น้อง ว่ายายเอ็มสิเอาอันหมูแดง ไปเป่งกะลาพี่น้องเอ้ย จะได้สิได้เพิ่นบาดนี้ หากินแผลสูงพี่น้อง หายแล้ว นี่แต่เอาหมูแดงอันค่าชีวิตก็บ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาวิธีใดล่ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ จะได้แม่เป่งเพิ่นละบาดนี่ เดี๋ยวจะแม่เป่งไปหานั้นมาใส่แม่ไปลูกไป จะได้วะ เอาหมูแดงก็เอาบ่เป็นละบาดนี่
หมดแดง หมดแดง เดี๋ยวค่ะ นี่ก็หมดแดงแล้ว
เจมก็บ่ได้เตรียมถุงอันนั้นมาเว้ย เออ จะได้มาเตรียม แต่ตัวแขนในตาแม่แม่เนี่ยไป จะเอาใส่แม่เปียงไป
เอาใส่แบบนี้เขาเอามาเอาก่อน
ไปหาถุงแขวนในตามาให้แม่เลยไป
นี่มันก็ตายบ่
เฮ้ย บอกพี่น้องหมานอยู่จ้ะ สองห้างมัดคูลงขี้ดินเบิดจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เท่านี้แล้วเนาะจ้ะ เอาสั้นๆ เจ้าก่อนเนาะจ้ะ เอาหมูแดงก็บ่เป็นจ้ะ สรุปผลงานได้เท่านี้ละจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ